เรื่องของโควิด -19 นะครับยังคงเป็นประเด็นร้อนๆนะฮะที่เราคงจะต้องติดตามอย่างไรก็ตามโดยส่วนใหญ่วัคซีนที่ผลิตขึ้นมาตอนนี้ นะครับก็ปรากฏว่าสามารถที่จะได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลกนะครับแต่ก็มีวัคซีน2ชนิดนะฮะ ก็ตอนนี้มีของ Johnson & Johnson นะครับแล้วก็สปุตนิก S นะครับของรัสเซีย สามารถที่จะฉีดวัคซีนได้เพียงเข็มเดียวแล้วก็จะป้องกันโควิด -19 ได้ดีกว่าอย่างไรก็ตามก็มีข่าวลือขึ้นมา ว่ามีวัคซีนตัวใหม่ นะครับมียาตัวใหม่สามารถแก้ไขปัญหาโควิด -19 ได้อย่างชะงัดถึง 98% สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นประเด็น เรื่องการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศวันนี้ต้องยอมรับนะครับสถานการณ์โควิดยังคงเป็นประเด็นหลักนะครับรองลงมาก็เป็นสถานการณ์ความขัดแย้งมหาอำนาจนะครับและประเด็นแปลกๆโดยเฉพาะสิ่งของที่ไปเจอใน ยี่ห้อดังสำหรับ ร้าน ที่ขายเกี่ยวกับไก่ทอด โพลสำรวจนะครับยูก็อตชื่อดังของสหรัฐอเมริกานะคนส่วนใหญ่ก็หันมาเชื่อแลบอู่ฮั่นเป็นต้นตอวิกฤตโควิด -19 สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าผลการสำรวจ Economics YouGov ชี้ว่ามีจำนวนประชาชนอเมริกัน 58% เพิ่มขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา 49% เชื่อว่าต้นตอวิกฤตโควิด -19 เกิดจากแลบวิทยาศาสตร์จีนในเมืองอู่ฮั่น หนังสือ Washington Examiner นะครับของสหรัฐอเมริกานะครับบอกสำนักข่าวสำรวจ นิยมยูก็อตของอเมริกันร่วมกับ Economics นะครับได้เปิดเผยเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาโดยชี้ว่านะครับเวลานี้คนอเมริกันส่วนใหญ่หันมาเชื่อว่าแลบอู่ฮั่นเป็นต้นต่อวิกฤตโควิด -19 ไปซะแล้วนะครับก่อนหน้านี้คนอเมริกันไม่เชื่อนะครับในขณะที่ ชิลิปนะรับเพิ่มอายุไขต่ำฉีดวัคซีนโควิด -19 ของเอสตราเซเนกานะครับเป็น 45 ปีหลังพบวัย 31 ปีลิ่มเลือดอุดตัน กระทรวงสาธารณสุขของชิลีนะครับเปิดเผยว่าจะปรับเพิ่มอายุขั้นต่ำของผู้ที่ฉีดวัคซีนโควิด -19 นะครับของเอสตราเซเนกาจากเดิม 18 ปีเป็น 45 ปี จะระงับ วัคซีนนะครับใช้วัคซีนดังกล่าวในการฉีดเข็มที่ 2 จนกว่าเจ้าที่จะเสร็จสิ้นจากการสืบสวนกรณีที่ชายคนหนึ่งเกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันหลังเข้าทำการฉีดวัคซีนโดสแรกเป็นที่เรียบร้อย นะครับในขณะที่ประธานโตเกียวนะครับ 2020 มั่นใจฮะงานจะไม่ล้มแน่นอน 100% แต่ยอมรับเป็นไปได้นักกีฬา แข่งขันแบบไม่มีผู้ชม นะครับ โตเกียวโอลิมปิกจะเดินหน้าไปตามกำหนดอย่างแน่นอน 100% เต็ม ประธานจัดงานได้มีการประกาศในวันพฤหัสบดีที่ 3 มิถุนายน ขณะแจกแจงว่าจะยกเลิกสถานการณ์ร้ายแรงที่สุดเท่านั้นนะครับเช่นเกิดโรคระบาดหนักจนนักกีฬาอื่นๆเดินทางเข้ามาทำการแข่งขันไม่ได้ อย่างไรก็ดีเธอเตือนว่าอาจจะต้องจัดการแข่งขันแบบไม่มีผู้ชมในสนามท่ามกลางข่าวทีมอาสาสมัครจำนวน 10,000 คนถอนตัวนะครับเนื่องจากกลัวติดโควิด -19 ความไม่พอใจเกี่ยวกับการเหยียดผู้หญิงของประธานคนเก่าและการเลื่อนการจัดแข่งขันในปีที่แล้วครับก็เป็นปัญหาสำหรับ ญี่ปุ่นเรื่องของการจัด เรื่องของกีฬาโอลิมปิกนะครับในขณะที่โจไบเดนนะครับก็มีแผนแบ่งปันวัคซีนโควิด -19 ทั่วโลก 80 ล้านโดส 75% ป้อนเข้าโครงการโควิด ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกานะครับวางกรอบแบ่งปันวัคซีนล็อตแรกนะครับจากทั้งหมด 80 ล้านโดสที่จะแจกจ่ายไปทั่วโลก ก่อนเดือนกรกฎาคมโดยในนั้นนะครับ 75% จะเป็นการป้อนสู่โครงการโควิดนะครับซึ่งถูกกดดันจากนานาชาติให้เจียดวัคซีนส่วนเกินที่เหลือประเทศอื่นๆซึ่งมีเกินไปมากกว่า 1-2,000 ล้านโดสเลยทีเดียวที่มีการกักตุนไว้ ทำเนียบขาวระบุว่านะครับวัคซีนที่จะแบ่งปันโคแวคทางวอชิงตันได้ทำการให้ความสำคัญระดับต้นๆนะครับ ต่อลาตินอเมริกาและก็ แคริบเบียน เอเชียใต้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงแอฟริกาภายใต้เป้าหมายช่วยกันสกัดการแพร่ระบาดระลอกใหม่ของไวรัสโควิด -19 นะครับในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นอดีตไปแล้วก็ปรากฏว่าจวกจีนต้องถูกลงโทษ จ่ายกระเป๋า ฉีกนะครับทำให้เศรษฐกิจโลกถล่มคนเสียชีวิตเปาซี ร้องเปิดประวัติ ป่วยเจ้าที่แลบของอู่ฮั่นซึ่งเป็นต้นต่อ รอยเตอร์เอเจนซี่นะครับรายงานว่าอดีตผู้นำประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้เปิดเผยตั้งแต่วันที่ 3 มิถุนายน เรียกร้องให้ปักกิ่งต้องถูกลงโทษจากวิกฤตโควิด -19 ในระบาด ด้วยการปรับเป็นเงิน 10 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับชี้อีเมลของดร.
แอนโทนี เปาซีเป็นพยานให้เกี่ยวกับทฤษฎีสมคบคิดไวรัสหลุดออกมาจากแลบอู่ฮั่นด้านหมอใหญ่ทำเนียบขาวเรียกร้องให้รัฐบาลจีนเปิดเผยข้อมูล เจ้าที่แลบอู่ฮั่นนะครับเพื่อหาต้นตอไวรัสโควิด -19 ในขณะที่จีนก็ปฏิเสธนะยืนยันว่าสหรัฐอเมริกาคือต้นตอการแพร่ระบาดโควิด -19 ในขณะที่ชาวไต้หวันนะบินไปฉีดวัคซีนในสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ภาวะโควิด -19 นั้นปรากฏว่าชักระบาดมากขึ้น ภาวะขาดแคลนวัคซีนโควิด -19 ของไต้หวันนะครับกระตุ้นให้ชาวบ้านบางส่วนเดินทางไปยังสหรัฐอเมริกาเพื่อฉีดวัคซีนโควิด -19 ขณะที่การแพร่ระบาดระลอกใหม่ยังคงลุกลามไม่หยุด นะครับล่าสุดพบผู้ติดเชื้อรายวัน 585 คนในวันพฤหัสบดีที่ 3 มิถุนายนและเสียชีวิตเพิ่มขึ้น 17 ราย เจ้าที่สายการบินเปิดเผยว่าอุปสงค์เที่ยวบินไปสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้นอย่างมากในขณะที่บริษัทนำเที่ยวแห่งนี้นะครับระบุว่ามีชาวไต้หวันบางส่วนจองตั๋วทัวร์วัคซีนหลังจากอุปทานนะครับวัคซีนบนเกาะนะฮะ เหลือน้อยลงนะครับซึ่งก็ตอนนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นไต้หวันไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์โควิด -19 ก็กลับมาแพร่ระบาด นะครับวังเบคกิงแฮมนะครับได้มีการแถลงเรื่องของไบเดนบินเข้าเฝ้านะครับควีนอลิซาเบธในวันอาทิตย์หน้านะครับที่ปราสาทวินเซอร์ ระหว่างประชุม G7 สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าสำนัก พระราชวังเบคกิงแฮมของอังกฤษนะครับยืนยันกำหนดการประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาโจไบเดนและสตรีหมายเลขหนึ่งนะครับ ของสหรัฐอเมริกาจินไบเดนจะเข้าเฝ้าประมุขแห่งสหราชอาณาจักรอังกฤษในวันที่ 13 มิถุนายนนะครับที่ปราสาทวินเซอร์ถือว่าเป็นการเข้าเฝ้าครั้งแรกของโจไบเดนในฐานะผู้นำของสหรัฐอเมริการะหว่างที่เดินทางไปอังกฤษเพื่อเข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำ G7 ที่ คอร์วอลนะครับก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นฮะในขณะที่จีนสหรัฐอเมริกา ตอนนี้ก็กล้าว ยืนข้างประชาชนเพื่อสิทธิก่อนวาระครบรอบนองเลือดเทียนอันเหมิน สหรัฐนะครับในวันพฤหัสที่ 3 มิถุนายนฮะระบุยืนหยัดเคียงข้างประชาชนชาวจีนนะครับในการต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนก่อนจะครบวาระการปราบปรามการนองเลือดเทียนอันเหมินของปักกิ่งท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างสองชาติเศรษฐกิจใหญ่ซึ่งตอนนี้ก็มีความตึงเครียดมากขึ้นซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศบอกว่า เขานับถือความเสียสละของผู้เสียชีวิตเมื่อ32ปีก่อนและบรรดานักเคลื่อนไหวผู้กล้าหาญที่สานต่อความพยายามมาจนถึงทุกวันนี้แม้ต้องการเผชิญการปราบปรามอย่างไม่ลดละ ของรัฐบาล นะครับในขณะที่เหตุการณ์อึ้งๆเกิดขึ้นนะครับปรากฏว่าสาวอ้างสั่งไก่ทอดนะฟาสต์ฟู้ด ดังที่ฟิลิปปินส์นะครับแต่ดันได้ผ้าเช็ดหน้าชุบแป้งทอดมาแทน นะครับผู้หญิงรายหนึ่งในฟิลิปปินส์ถึงกับช็อกอ้างสั่งไก่ทอดฟาสต์ฟู้ดชื่อดังมารับประทานแต่กลับพบว่ามันเป็นผ้าเช็ดหน้ายัดไส้อยู่ภายในแป้งทอด นะครับมันน่าสะอิดสะเอียนมากผ้าเช็ดหน้าอยู่ในแป้งได้อย่างไรทอดแถมยังทอดมันอีก นะครับ เธอเขียนข้อความพร้อมกับโพสต์นะครับวิดีโอผ้าเช็ดหน้ายัดไส้อยู่ในแป้งทอดนะครับซึ่งถูกแชร์ไปอย่างน้อย 90,000 ครั้งนะครับรายงานระบุว่าหญิงรายนี้สั่งไก่ทอดจากร้านจอยลีบีแบรนด์ฟาสต์ฟู้ดไก่ทอดของฟิลิปปินส์นะครับในเมือง ตากิผ่านบริการ GrabFood นะครับ เธอชื่อว่าเปเลสเล่าว่าเธอพยายามหั่นไก่ที่เธอสั่งให้ลูกชายมารับประทานอยู่นานแต่ไม่สำเร็จเสียทีนะครับจึงตัดสินใจใช้มือฉีกทันใดนั้นก็พบเห็นผ้าเช็ดหน้ายัดอยู่ในแป้งทอด มันเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายสำหรับเธอนะครับแล้วก็โวยวายคนในโลกโซเชียลมีเดียต่างตะลึงกับภาพที่พบเห็นอย่างน่าสะอิดสะเอียน ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตรายหนึ่งระบุว่ามันเป็นกรณีที่เอาผิดทางกฎหมายได้นะครับสุขภาพของคุณและสุขภาพของอื่นๆเป็นอันตรายสืบเนื่องมาจากการทำงานแบบลวกๆเบื้องต้นฮะทางร้านไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อความผิดพลาดและโพสต์ดังกล่าวของเปเลสและ Facebook ของเปเลสไม่ได้บอกว่าเธอได้ติดต่อไปยังบริษัทแห่งนี้หรือไม่ เปเลสบอกว่านะครับ เธอมีมุมมองต่อร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดต่างไปจากเดิมนะครับแล้วก็เธอบอกว่าฉันเคยคิดว่าโพสต์ข้อความต่างๆที่เคยรำคาญเกี่ยวกับอาหารพวกนั้นเป็นแค่การจัดฉากแต่ตอนนี้รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงรายงานจากนิวยอร์กโพสต์ ในเชิงงานวิเคราะห์สถานการณ์ของโลกตอนนี้น้ำมันยังคงทรงตัวทองคำยังคงทรงตัวนะครับหุ้นโดยส่วนใหญ่ยังคงทรงตัว สถานการณ์ตอนนี้โดยส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในเกมของสงครามไวรัสนะครับและก็แย่งชิงการขายวัคซีนโควิด -19 ตอนนี้วัคซีนโควิด -19 ส่วนใหญ่อยู่ในฝั่งของสหภาพยุโรปซึ่งเป็นผู้ผลิตวัคซีนโควิด -19 และวัคซีนของจีนตอนนี้ก็รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลกเป็นที่เรียบร้อยแต่โดยภาพรวมเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้น นะครับเรื่องความผิดพลาดการทำอาหารเนี่ยก็คงจะเป็นประเด็นที่มีการถกเถียงและตอนนี้กลับกลายเป็นประเด็นที่พูดถึงไปทั่วโลก การที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับจะไปพบกับพระนางอลิซาเบธที่ 2 คงเป็นประเด็นในอนาคตที่มีการพูดถึงกันอย่างมากนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะฮะก็มีการปล่อยข่าวโจมตีนะครับราชวัง เบกกิงแฮมนะครับว่ามีคำสั่งไม่ให้มีการรับคนผิวสีเข้ามาทำงานในพระบรมมหาราชวังก่อนที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนะจะเดินทางไปพบ นะครับกับพระนางอลิซาเบธที่2นะครับก็เป็นกลยุทธ์ทางการเมืองที่มีการเดินกันที่เกิดขึ้นข่าวนี้กลับปรากฏขึ้นมานะครับก่อนที่จะมีการเข้าเฝ้าพระนางอลิซาเบธที่2นะครับเรื่องของโควิด -19 นะครับยังคงเป็นประเด็นร้อนๆนะฮะที่เราคงจะต้องติดตามอย่างไรก็ตามโดยส่วนใหญ่วัคซีนที่ผลิตขึ้นมาตอนนี้ นะครับก็ปรากฏว่าสามารถที่จะได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลกนะครับแต่ก็มีวัคซีน2ชนิดนะฮะ ก็ตอนนี้มีของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับแล้วก็สปุตนิกเอสนะครับของรัสเซีย สามารถที่จะฉีดวัคซีนได้เพียงเข็มเดียวแล้วก็จะป้องกันโควิด -19 ได้ดีกว่าอย่างไรก็ตามก็มีข่าวลือขึ้นมา ว่ามีวัคซีนตัวใหม่ นะครับมียาตัวใหม่สามารถแก้ไขปัญหาโควิด -19 ได้อย่างชะงัดถึง 98% แต่จนถึงขณะนี้องค์การอนามัยโลกยังคงไม่มีการยืนยันนะครับเป็นเพียงข่าวลือนะครับที่เกิดขึ้นเป็นความเชื่อที่เกิดขึ้นแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่านะครับเรื่องดังกล่าวกลายเป็นเรื่องจริง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ไม่กล้าถามว่าเหนื่อยบ้างไหม เพราะรู้อยู่แก่ใจ พวกท่านคงเหนื่อยนัก ไม่กล้าพูดว่าอยากให้พัก เพราะรู้อยู่แก่ใจ พวกท่านยังพักไม่ได้ สละเวลาอดหลับอดนอนไม่พักผ่อนเพื่อหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ เห็นแล้วสะเทือนใจ อยากช่วยอะไรมากกว่านี้ ขอบคุณนะคะที่รับ ภาระอันหนักหนา ที่ช่วยรักษาเยียวยาทุกคนให้หายดี เหนื่อยแค่ไหนโปรดจงรู้เราเป็นแรงใจอยู่ทางนี้ เราจะไม่หนีและพร้อมจะสู้ไปด้วยกัน ขอบคุณนะคะสู้ๆนะคะอดทนไว้ เหตุการณ์เลวร้ายต้องผ่านพ้นไปในไม่นาน อยากตอบแทนใจ ยกมือไหว้ขอบคุณคุณหมอพยาบาล พวกเราจะอยู่บ้าน เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย
ขอบคุณนะคะ สู้ๆนะคะ อดทนไว้ เหตุการณ์เลวร้ายต้องผ่านพ้นไปในไม่นาน
อยากตอบแทนใจ ยกมือไหว้ ขอบคุณคุณหมอพยาบาล พวกเราจะอยู่บ้าน เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย พวกเราจะอยู่บ้าน เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
สู้ๆนะคะ อดทนไว้
ขอบคุณค่ะ
เหตุการณ์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ผ่านพ้นไปในไม่นาน
ขอบคุณนะคะ
อยากตอบแทนใจ ยกมือไหว้
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณคุณหมอพ
ขอบคุณนะครับ
ยาบาล พวกเราจะอยู่บ้าน
ขอบคุณมากนะคะ
เพื่อให้พวก
ขอบคุณมากนะคะ
ต้องเหนื่อย พวกเราจะอยู่บ้าน เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย